มาออกแล้ว ขณะนี้ลัคกี้บอยเป็นตัวนำ หนึ่งเป็นตัวที่สอง ลัคกี้บอยเป็นตัวนำหนึ่งเป็นตัวที่สอง กุดไทม์ที่สาม ชีวิตที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ลัคกี้บอยเป็นตัวนำหนึ่งเป็นตัวที่สอง กุดไทม์ที่สาม ชีวิตที่สี่ เอ ที เอ็ม สองที่ห้าที่ป้ายแปด ลัคกี้บอยเป็นตัวนำอยู่หนึ่งเป็นตัวที่สอง กุดไทม์ที่สาม ชีวิตที่สี่ เอ ที เอ็ม สองที่ห้าถัดไปเป็นวินเลืองฤทธิ์ ที่โค้งป้ายเจ็ดลัคกี้บอยยังเป็นตัวนำติดตามด้วยหนึ่ง และกุดไทม์ถัดไปเป็นซีวิ และ เอ ที เอ็ม สอง ที่ป้ายหกออกทางตรง ลัคกี้บอยยังเป็นตัวนำหนึ่งเป็นตัวที่สองกุดไทม์ที่สาม วินเลืองฤทธิ์เริ่มแรงก็เป็นตัวที่สี่ ขณะนี้ หนึ่งเป็นตัวนำคู่กับกุดไทม์ขณะนี้กุดไทม์เป็นตัวนำติดตามด้วยวินเลืองฤทธิ์